มาสำนักสงฆ์ก่อนนะคะ วันนี้ช่างหยุดงานนะคะ บ่มีคนมาเลยค่ะมื้อนี้ พระก็ไปไสน้อ อยู่อยู่บ่พระอาจารย์นี่ พระอาจารย์ก็ไม่อยู่นะคะ คือตอนนี้วัดบ่มี สำนักสงฆ์ไม่มีคนเลยค่ะ จอดก่อน จอดก่อนนะคะ จอดแล้ว จอดก่อน จักเปิดเองบุนี่ ใส่พระอาจารย์อยู่พุ้นเลย ถ้าเบิ่งนี่ พุ้น พุ้นได้ยินเสียงอยู่ เสียงพระเทศน์อยู่
นั่งพักจักหน่อยกันไป
เออ จังไป เฮาได้มาทันเวลาพอดี ดี <laughs> บ่ได้เข้าไปผู้เดียว วันนี้มีนายโพธิแด คนบ้าเห็ดนะคะ แล้วก็มาดามโพนะคะ
เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
เปลี่ยนว่า
คนกลัวผี
คนกลัวผี โอ้ย ผีบ่ย้านเจ้าอะล่ะ เพิ่นอยู่ของเพิ่น พุ้นผีก็ได้ เพิ่นบ่ได้รบกวนเฮาดอก เออ ช่างบ่มานะคะ วันนี้ อัปเดตสักหน่อย ช่างไม่มานะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีพิธีเผาศพนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้มานำนะคะ นี่นะคะ ที่วางศพตรงนี้นะคะ เนี่ยฐานเหล็กนะคะ เหล็กตั้งฐานอยู่นะคะ ตรงนี้ตรงเขี่ยออกนี่ก็คือได้สองทางนะคะ <sighs> เนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่แหละชีวิตคนเฮาเกิดมา สุดท้ายก็ที่เดียวกันนะคะ พู้นนะคะ ที่ว่าเฮ็ดพิธีเผาศพมื้อนี้นะคะ พู้นนะคะทุกคน เออ ใส่เด้เนาะ บ่ไกลปานใดค่ะ มาดามโพบ่อยากย่างเข้าไปแล้วค่ะ รบกวนเพิ่นนอนนะคะ หมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ดวงวิญญาณทั้งหลายนะคะ ไปรบกวนเพิ่นหลายนะคะ มาดามเมืองโพธิ์นี่ไปป่าช้าไปวัดร้างนี่จนชินแล้วนะคะ ก็เลยแบบทำธรรมดาไปแล้วนะคะ ก็คือเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นนะคะ ดวงวิญญาณทั้งหลายนะคะ เฮาก็บ่เคยไปลบหลู่เพิ่นนะคะ มีแต่จะสร้างคุณงามความดีให้เพิ่นนะคะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ ทางพุ่นก็แม่นเบิดนะคะ เบิ่งตัวนี้ก็บ่คือบ่ค่อยมีหยังดอกค่ะ แต่ว่าข้างในก็เป็นหลุมเต็มหมดเลยค่ะทุกคน อ๋อ เงียบเหงาค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่สั่งทรายไปคันรถใหญ่เลยค่ะ ช่างยังบ่ได้ใส่ปานใดนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีอยู่นะคะ เงียบอีหลี ถ้าสักมื้อนึงนี่ช่างบ่มาเฮ็ดงานเนี่ยก็สิเงียบกิ๊บเลยนะคะ เหลือแต่พระอาจารย์นะคะ ก็สิมีคนมาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่แบบไปมาเวียกงาน ทำบุญทำทานอยู่กะ แล้วก็กลับนะคะ กัดเราอีก <laughs> ฮะ หม่องเก็บของเพิ่น ที่เก็บของ ที่เก็บของในข้างเทิงนี่มีอันตะข่ายด้วยเนาะ อ๋อ มีตะข่าย
ด้านข้างก็มี
อ๋อ ด้านข้างก็มีตะข่าย ใช่ นึกว่าบ่ใส่ โจรปีนเด้อเฮ้ย ถ้าบ่ใส่
ปีน เดี๋ยวก็ปีน
เออ
ใส่เหมือนฝั่งโน้น ฝั่ง
เออ ใส่อันเดียว อ๋อ บ่ แมวเข้าได้อยู่เนาะ
โอ้ แมวมันน่าจะยากอยู่นะ แมวมันปีนบ่ได้นะ แมวนะ
บ้านมากระโดด
แมวมันไม่ปีนปูนไม่ค่อยได้เลย
บ่ เออ โอ้ เดาะใช่มั้ย
มันต้องเป็นไม้เลย มันถึงจะปีนได้เลย
ที่แรกเราดูเหมือนน้อยๆ เนาะ พอทำเสร็จเนี่ยกว้างนะคะ พื้นที่กว้างอยู่นะคะ
ยังไม่ได้
เออ แล้วก็ฉาบ เหลือฉาบ เหลือทำประตู เหลือปูกระเบื้องเนาะ
กระเบื้องนี่อาจจะไม่ได้ปูหรอก
อ๋อ มันเหลืออยู่กระเบื้องตัวโน้นอ่ะ
อันนี้ดิ
อ๋อ ข้างหน้าเหรอคะ
ใช่ จะทำข้างหน้าได้กระเบื้องนะ ห้องเก็บของนี่อาจจะไม่ได้ปูหรอก
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่มีกระเบื้อง
อ๋อ บ่ ไม่แน่นะ เดี๋ยวก็มี
ถ้ามีก็ปู ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็มีเองแหละ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ
เหนื่อยก็พัก
เงียบเหงาจริงๆ มื้อนี้ บ่ายไปแล้วคนหลาย
เออ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตอนที่เขาเผาศพ
ใช่ อยู่ฮอดแลงไปแล้วเฮานี่มื้อนี้เนาะ
ฮะ
อยู่ฮอดแลงไปแล้วเนาะ
เออ จนแล้วงานไปแล้ว
จนเลิกงานไปแล้ว
ตอนนี้นี่
ล้างถ้วยล้างชามพู้นแล้ว
เออ ตอนนี้นี่
เก็บผักกระดูกพู้นแล้ว เอ้ย เอา แล้วเขาเก็บกระดูกอีก 3 มื้อบ่ จังได๋ บ่จัก เดี๋ยวต้องถามตาหนูอีกก่อน
เขาคือคิดว่าเก็บมื้อนี้แล้วกระดูกก็ได้
บ่เก็บแล้ว มันเป็นมอดอยู่
สิใหม่อยู่บ่เนาะ
แม่นแม่น ใหม่แล้วเนาะ
ตาหนูไปซ้ำในไหลโตอีกเหีย
ฮะ ฮะ ตัวแค่นี้เหรอ คนที่เสียชีวิตอะนะ
เออ จอย เออ ข้าง
อ๋อ
จอยมาไป เนื้อหุ้มกระดูกละ นึกภาพออกเหีย
อ๋อ บ่
เออ จะโตเอาซ้ำใน
ตัวเหลือนิดเดียว เพิ่นผอมแฮง ก่อนที่เพิ่นจะเสียชีวิตนะคะ ก็คือลูกตาหนูโตส่ำนี้เพิ่นว่านะคะ ปาโธ่ สาธุล่ะ เพิ่นไปแล้วก็สาธุให้อันไปสู่สุคติเถาะ ก็เลยเป็นตาอีโตนเพิ่นเนาะ เมื่อคืนเฮาเห็นก็โอ้เนาะ ลูกหลานเพิ่นก็เป็นบัดนี้เอ้ย
เป็นหลายคน นึกว่าผู้เดียวสองคน
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะทีแรกเนาะ
เออ บ่ฮู้ คือตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าทำไมครอบครัวของตาหนูเนี่ย แบบญาติพี่น้อง ลูกของเขาทำไมถึงไม่มีใครแบบส่งเงินมาหน่อย
เออ เนาะ
พอมาฟังดูเรื่องราวของแต่ละคนแล้ว โอ้ย พ้อกันหมด คือต่างคนน่ะ ต่างเอาตัวรอด ก็คือหากินใส่ปากเจ้าของก็แทบสิบ่รอด
ใช่ค่ะ บ่รอดเนาะ
เออ อันลูกสาวเพิ่นก็มีลูกพิการ เพิ่นก็ต้องดูแลลูก เพิ่นก็ต้อง
คือ
กินของเพิ่นเพิ่นก็บ่มีเงินที่ไปฝากให้แม่
แม่น เออ แม่นแม่น
เออ
คนนั่นแหละ
แต่ละคน
เฮาเบิ่งแล้ว โอ้ เนาะ ก็ขอให้สู้ๆ เนาะ จักสิว่าจั่งใด
เออ
ต่อไปตาหนูแหละ ก็ต้องหางานเฮ็ดแหละเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละ
อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ
พอได้ 100 200 แหน่
นั่นแหละ
100 200 ก็บ่แม่นว่าได้ซุมื้อใด
เออ
โดนๆ เฮ็ดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเฮ็ดหยังบ้านเฮา
แม่น
ก็ใครว่าไม่เนาะ
ละ เฮ็ดหยัง
เออ เบิ่ง
เฒ่าแล้วไปเฮ็ดงานก็บ่ได้
บ่ได้แล้ว นี่แหละพวกเฮาจั่งฟ้าวเฮ็ดตอนยังทันได้เฒ่าดีนี่
แม่น ตอนที่ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ให้รีบทำรีบเก็บ
แม่น เนาะ
มันจะได้ไม่ต้องลำบาก
แม่น ทุกอย่าง ตอนแก่ ทุกอย่าง
ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่
เออ
ตามที่เขาว่า
พอได้เก็บอยู่บ่เฮา
โอ้ บ่มีเลยตอนนี้
แท้สิบ่มีคือกันนะคะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ
แก่ไปสิได้มีเงินใช้อยู่บ่นี่
บ่จักค่ะ
เออ
ตัวนี้ก็ต้อง
ลูกหลานก็บ่มีบัดนี้ เขาเจ้า แค่นี้ยังมีลูกหลานอยู่
เออ และลูกหลานแล้วได้เลี้ยงเขาล่ะ เซาล่ะ เออ ได้เลี้ยงเขาเสมอเนี่ยนะ โอเคนะคะ อยู่ดีมีแฮงค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ